สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 14 เดือนธันวาคมนะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับผม Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับกับโปรโมชั่นใหม่ครับ 12 12 นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกกับนักลงทุนเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากเลย ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าการคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นประจำเดือนด้วยนะ ก็คือโบนัสเงินฝาก 100%ครับ ใช้สิทธิ์ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นใครสนใจก็รีบกันหน่อยนะ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับในช่วงเช้าวันนี้โดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักเทคนิค สกุลเงินออสเตรเลีย นิวซีแลนด์อยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับมีพละกำลังเพียงเล็กน้อยในขณะที่สกุลเงินแคนาดายังอยู่ที่ท้ายของตารางครับ US ดอลลาร์กับยูโรยังอยู่ใกล้ชิดติดกัน สะท้อนให้เห็นเลยว่าเป็นเพียงแค่การปรับฐานตามหลักของเทคนิคเท่านั้นในช่วงเช้านี้เดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูสายๆกันหน่อยนะครับ ไปดูในส่วนของสถานะตลาดครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบนะครับนักทุน WTI ก็มีการขยับปรับตัวอ่อนค่าลงมา แต่ก็ยังรักษาระดับยืนเหนือกับแนวรับที่เราให้ไว้ได้นะครับที่ 70.82 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วตอนเช้านี้เหมือนจะเริ่มมีการฟื้นตัวหน่อยๆ ถามต่อว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณทำไมราคาน้ำมันดิบกับบรรดาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงของคืนที่ผ่านมาก็มีการขยับปรับตัวอ่อนค่ากันไปเลย ถ้าอ้างอิงตามที่สำนักข่าวรายงานมานะครับเขาบอกว่ามันเกิดจากความวิตกกังวลของเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยเริ่มมีการรายงานมาว่า คนที่ติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนี้นะครับผมเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเพราะดูเหมือนว่าอาการจะหนัก แล้วก็ต่อมาไม่นานครับนักทุนอีกไม่กี่ชั่วโมงก็มีการรายงานว่าเสียชีวิตนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นรายแรกเลยในสหราชอาณาจักรที่พบว่ามีการเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนครับทุกท่าน นอกจากนี้นะครับนักทุนครับตลาดก็ยังมีความวิตกกังวลใจด้วยหลังจากที่เงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยยังคงอยู่ใน ทิศทางที่มีการปรับตัวสูงขึ้นส่งผลให้เกิดการเทขายทำกำไรบางส่วนเพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนที่จะเกิดขึ้นจากข่าวการประชุมนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ครับตลาดกำลังมองว่า เงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเร่งที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐต้องใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดมากยิ่งขึ้น หากว่าการทำ taper เนี่ยมันเกิดขึ้นไวนะครับมันก็จะส่งผลทำให้การทำ QE เนี่ยจะต้องยุติลงไวกว่าเดิมเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ตลาดมองว่าน่าจะตกอยู่ช่วงประมาณกลางปี 2022 แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการเร่งการทำ taper จริงเนี่ยโครงการ QE ก็อาจจะไปยุติประมาณช่วงเดือนมีนาคมในปีหน้าครับซึ่งก็จะเหลือพื้นที่ในการที่เฟดเนี่ยอาจจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ถึง2ครั้งเลยทีเดียวในปีถัดไปก็เลยเป็นอะไรที่สร้างแรงลบนะครับให้กับนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐด้วยรวมไปถึงดัชนีหลักๆทั่วโลกนี้ด้วยเหมือนกันครับทีนี้เราไปดูในส่วนของข่าวนอกตารางกันดีกว่าครับทุกท่าน ECB ครับล่าสุดนะครับ TD Security มองเอาไว้นะครับว่าในการประชุมวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยเขาไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับแต่ก็จะจับตาดูว่าจะมีการส่งสัญญาณ confirm อย่างชัดเจนไหมว่าโครงการการกระตุ้นเนี่ยจะไปยุติในช่วงของเดือนมีนาคมปีหน้าจริงหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีการเสริมในส่วนของโครงการนะครับอัดฉีดเล็กน้อยชั่วคราวครับตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเพราะว่าถ้ามีการ confirm ว่าจะยุติโครงการตรงนี้จริงๆเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงสนับสนุนให้กับสกุลเงินยูโรในระยะสั้นๆก็เป็นได้เหมือนกัน ต่อมาครับทุกท่านทางด้านของตัวแทนการเจรจาจากทางสหภาพยุโรปครับได้มีการพูดคุยกับทางฝั่งของอิหร่านกล่าวว่าการเจรจาในเรื่องของนิวเคลียร์ดีลของเรานี้เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับตัวนี้อาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรให้กับบรรดาสกุลเงินหลักของเรามากมายยกเว้นในส่วนของราคาน้ำมันครับหากการเจรจาไม่สามารถที่จะบรรลุได้แล้วแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าจะสร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นแต่ก็อย่างว่าครับนักลงทุนคือข่าวดังกล่าวนี้มันเป็นข่าวที่คนเขาเล่นกันมาตลอดแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของการเจรจากันมาอย่างยาวนานครับซึ่งก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่มีการเปิดเผยในส่วนของตัว Financial Stability Report ของทางธนาคารกลางอังกฤษนะครับประธานธนาคารกลางก็ได้ออกมากล่าวนะฮะแต่เป็นการกล่าวทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีการพูดถึงในส่วนของนโยบายการเงินแต่อย่างใดก็เลยไม่ได้ส่งผลให้กับสกุลเงินปอนด์เท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็ต้องจับตาดูกันต่อไปข่าวสุดท้ายครับปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาคือที่ผ่านมามีการเจรจากันครับระหว่างทางประธานาธิบดีโจไบเดนกับทางด้านของวุฒิสมาชิกคุณแมนชินนะครับเกี่ยวกับแผนการกระตุ้นในส่วนของตัวการโหวตรอบใหม่นี้นะครับพยายามจะเจรจากันหาแนวร่วมนะฮะแต่ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสักทีแม้ว่าสำนักข่าวจะมีการรายงานนะครับว่าการพูดคุยออกมาเนี่ยจะเป็นการพูดคุยเชิงสร้างสรรค์ productive เลยทีเดียว ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถบรรลุได้หรือไม่นะครับทีนี้และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดครับสวัสดีครับ